จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข่าวคราวความคืบหน้าใดๆนะคะเกี่ยวกับการหายตัวไปของนักพัฒนาชุมชนอาวุโสของประเทศลาวค่ะคุณสมบัติสมพรหลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาวันนี้ภาคประชาสังคมในไทยได้จัดงานเสวนานะคะแสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้และเห็นว่ากลุ่มประเทศในอาเซียนควรจะต้องผลักดันเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันโดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ วันนี้องค์กรพัฒนาเอกชนหลายกลุ่มร่วมกันจัดเสวนากรณีสมบัติสมพรส่งสัญญาณอะไรกับประชาคมอาเซียนมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงท่าทีของรัฐบาลลาวซึ่งยังคงนิ่งเงียบมีเพียงการออกแถลงการว่าหน่วยงานของรัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนายสมบัติแต่ไม่มีการตอบข้อสงสัยที่ได้จากหลักฐานกล้องวงจรปิดว่าตำรวจที่เรียกให้นายสมบัติหยุดรถและนำตัวไปสอบสวนเป็นใครและมีวัตถุประสงค์อะไรขณะที่รัฐบาลของแต่ละประเทศในอาเซียนให้ความสำคัญสูงสุดกับการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนจะเพิกเฉยกับผลกระทบจากการลงทุนที่เกิดกับชาวบ้านที่ไม่มีปากเสียงซึ่งการหายตัวไปของนายสมบัติเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของการใช้อำนาจรัฐคุกคามสิทธิและเสรีภาพในการดำรงชีวิตและแสดงออกของประชาชนในภูมิภาค
ก็ตั้งคำถามว่าตอนที่อาเซียนจะเป็นตลาดเดียวนี่เราสนใจชีวิตของคนเพื่อนบ้านอาเซียนด้วยกันซึ่งหายไปหรือเปล่า ใช่ไหมคนอย่างอาจารย์สมบัติก็ต้องถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญมากทางสติปัญญาในภูมิภาคนี้ และอาจารย์หายไปนี่ก็ต้องถือว่าทำให้ ทำให้เราสะดุ้งเหมือนกันว่าเอ๊ะคนที่ชวนให้ท้องภูมิภาคเรา มีการพัฒนาที่มีความสมดุลมีการพัฒนาที่ยั่งยืนและสนใจคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่ อยู่ดีๆทำไมหายไปทั้งๆที่ไม่ได้วางตัวเป็นศัตรูของใครเลยนะครับก็ทำให้อาเซียนจะต้องช่วยกันรับผิดชอบด้วย
นางอังคณานีลภัยจิตเทียบเคียงกรณีนี้กับนายสมชายนีลภัยจิตสามีซึ่งหายสาบสูญไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วจากการทำงานเพื่อปกป้องสิทธิของคนเล็กคนน้อยในสังคมเช่นเดียวกันนะคะแต่ขัดแย้งกับแนวทางของรัฐรวมถึงอีกหลายกรณีทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้านซึ่งยังคงนิยมใช้วิธีการอุ้มหรือการบังคับบุคคลให้สูญหายเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐยังเชื่อว่ามีผลต่อการปรามแนวคิดที่สวนทางกับฝ่ายประชาชน
มีอยู่นะคะแล้วก็เป็นวิธีการที่ที่ก็ใช้ในหลาย ๆ ประเทศอย่างแพร่หลายในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์นะคะเขมรลาวก็มีอยู่ทั่วไปเพียงแต่ว่ายังไม่มีการที่จะมา สร้างมาตรการที่จำเป็นเพื่อจะยุติไอ้อาชญากรรมที่มันร้ายแรงนี้ค่ะ
นายจรอึ้งภากรผู้ได้รับรางวัลแม็กไซไซในปีเดียวกับสมบัติสมพรเห็นว่ารัฐบาลลาวไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบต่อการหายตัวไปของนายสมบัติและประชาคมอาเซียนต้องร่วมกันแสดงบทบาททวงถามโดยต้องเลิกอ้างนโยบายการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันที่เป็นอุปสรรคต่อการตรวจสอบเรื่องสิทธิมนุษยชน